พัฒนาชุมชนจังหวัดนครพนมนำคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น เฟ้นหาตำบลเข้มแข็ง ที่มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน รับโล่รางวัลเชิดชูเกียรติประจำปี 2568 นางกนกรัตน์ วงศ์กาฬสินธุ์พัฒนาการจังหวัดนครพนมนำคณะคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี 2568 โดยมีคณะกรรมการและคณะทำงานกลั่นกรองการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัดประจำปี 2568 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนร่วมคัดเลือก กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ตามโตชี้วัดและหลักเกณฑ์การพิจารณาคัดสรรตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนาตำบล ให้มีความเข้มแข็ง และมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน เพื่อเข้ารับโล่รางวัลเชิดชูเกียรติ และโล่รางวัลสิงห์ทอง โดยในครั้งนี้คณะกรรมการได้ลงพื้นที่คัดสรรตำบลใน 2 ประเภทรางวัล ได้แก่ ประเภทหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ได้แก่ บ้านนาสวกน้อย หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านแก้งอำเภอนาแก่ บ้านวังย่าง หมู่ที่ 10 ตำบลปาปาก อำเภอปลาปาก และกับบ้านย่างง่อย หมู่ที่ 10 ตำบลศรีสงคราม อำเภอศรีสงคราม และบ้านเนินบอเงิน หมู่ที่ 16 ตำบลรามราช อำเภอท่าอุเทน ประเภทตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือตำบลดอนนางหง อำเภอธาตุพนม ตำบลปลาปาก อำเภอปลาปาก ตำบลหนองส้น อำเภอนาทม ตำบลหน้าหว่า อำเภอหน้าหว่า